สวัสดีวันศุกร์ตอนเย็นค่ะทุกคนพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีค่ะ ซึ่งของฟรีชิ้นนี้อาจจะถูกใจน้องๆผู้หญิงนะคะ เพราะมันจะเป็นทรงผมรอนนะคะน้องๆสีพาสเทลน่ารักน่ารักแบบนี้นั่นเองค่ะ และทรงผมทรงนี้นะคะน้องๆเขาแจกเพียงแค่ ห้าพัน ชิ้นเท่านั้นนะคะ ใครที่อยากได้ฟังคลิปพี่แป้งให้จบนะคะเพราะหากฟังคลิปพี่ไม่จบอาจจะไม่ได้ของฟรีชิ้นนี้นะ แต่แต่แต่ทรงผมทรงนี้นะคะน้องๆมันจะมีความเรื่องเยอะเรื่องมากอยู่นิดหน่อยนะคะ ซึ่งมันไม่ใช่การฟาร์มค่ะ มันเข้า map ไปมันก็ได้ของฟรีแล้ว แต่วิธีการที่น้องๆจะได้มันเนี่ยแหละค่ะ มันจะมีความซับซ้อนนิดนึงนั่นเอง ฟังให้ดีๆนะ อย่างแรกเลยนะคะน้องๆจะต้อง follow คนคนนี้ก่อนนะคะ พี่แป้งจะทิ้งโปรไฟล์นะคะ หรือชื่อของเขาเนี่ยไว้ใต้คลิปนี้ให้น้องๆไปกด follow ชื่อของเขานั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะให้น้องเนี่ยเข้ากลุ่มกลุ่มนี้นะคะ หากน้องๆเนี่ยเคยเข้าไปแล้วก็ไม่ต้องเข้าซ้ำแล้วนะคะ ส่วนใครนะคะที่ยังไม่เข้าก็จอยเข้ากลุ่มนี้ก่อน ถ้าน้องๆเข้ากลุ่มไม่ได้นะคะน้องๆต้องไปกดออกจากกลุ่มอื่นๆก่อนนะคะพอดีว่าบางทีกลุ่มมันเต็มนั่นเอง และ map ที่น้องจะต้องเข้าไปรับของฟรีนั่นก็คือ map นี้ค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะคะ และเมื่อน้องๆเข้ามาใช่แล้วค่ะ map แบบนี้น้องๆจะต้องทำการเอาโค้ดมาใส่นะคะ โดยกดอันแรกคำว่า redeem แล้วก็เอาโค้ดมาใส่ช่องนี้นะคะ พอได้โค้ดมาปั๊บให้น้องกดปุ่มสีเขียวคือ redeem ได้เลย และการที่น้องจะได้โค้ดนะคะน้องๆจะต้องเข้านะคะ Discord ของเจ้าของ map นะคะ หรือเจ้าของทรงผมทรงนี้ก่อนนะคะ ซึ่งพอน้องๆเข้ามาให้น้องๆมาห้องตรงนี้นะคะที่แป้งวงกลมไว้ จากนั้นเนี่ยให้น้องๆรอจนถึงเวลาตีสี่นะคะ เพราะเขาจะเอาโค้ดเนี่ยมาแจกเวลาตีสี่นะคะ มันจะมีเวลานับถอยหลังอยู่ ให้น้องๆเนี่ยต้องเข้า Discord มาเอาโค้ดอย่างเดียวนะคะ ซึ่งพี่จะไม่เอาโค้ดมาให้เพราะว่ากว่าพี่นะคะจะทำคลิปแล้วเอาโค้ดมาแปะให้น้องๆโค้ดหมดก่อนนะคะ ฉะนั้นน้องๆจะต้องเข้ามาเฝ้าโค้ดเองใน Discord นั่นเอง และลิงก์ Discord นะคะพี่แป้งชมจะทิ้งลิงก์ของเขานะคะ ไว้ใต้คลิปให้กับน้องๆด้วยค่ะ เมื่อได้โค้ดมาแล้วนะคะให้น้องกด redeem code นะคะ แล้วก็เอาโค้ดเนี่ยมาใส่ที่ช่องว่างแล้วก็กดปุ่มเขียว redeem ได้เลย แนะนำนะคะพอน้องๆเห็นคลิปนี้เนี่ยเข้า Discord ของเขาไปรอได้เลยนะคะ แล้วสักประมาณตีสามห้าสิบน้องๆก็ไปรอโค้ดได้เลยนะคะตีสี่เขาแจกโค้ดน้องๆก็นำมาใส่อย่างที่แป้งชมสอนนั่นเองค่ะ